สวัสดีครับ
วันนี้ก็
วันนี้พี่ภูมิจะมา
รีวิว
รีวิว
นกขยับ นกขยับปีกได้แล้วก็พูดได้ด้วยนะครับ
อ่านกแก้วพูดได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ไหนดูด้านข้างสิ
แล้วเราดูตามันครับ
โหตาสีแดงอ่ะนกแก้วมีตาสีแดง
แล้วแล้ว
โอ้โหไหนดูปีกดูหางมันสิไหนไหนหมุนรอบๆหมุนรอบๆพี่ภูมิหมุนรอบี่ๆนี่หางหางยาวมากเลยโอ้โห
แล้วมันแล้ว เน ย แล้ว
สวยมากเลย
แล้วเขาเขาเขา
อันนี้เป็น
เขาทำมาจากเหล็กนะครับแล้วมันก็ แล้วเหล็กอนุภาพนะครับ
อันนี้เป็นนกแก้วที่น้ากล้องนะครับน้าที่ทำงานของแม่ซื้อ ให้พี่ภูมิเป็นของขวัญวันเด็ก
ตอนนั้น
นะครับ
ตอนนั้นลองดูกันเลย
เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูว่านกแก้วอันนี้จะทำอะไรได้บ้างนะครับ
นี่ครับสวัสดีครับ
อ่า มีมีเปิดปุ่มตรงนั้นใช่ไหม
โอเคเปิดนะครับ
อ่า เปิด <laughs> อุ้ยมันน่ารักมากเลยอ่ะ ชมตัวเองก็เป็น <laughs> อ่ะเดี๋ยวจะให้พี่ภูมิคุยกับนกแก้วให้ดู
สปีกเกอร์รู้จักไหม จักรยาน ทีวี ต้นคิดบ้าน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า one two three four five seven eight nine ten นกแก้วตอนนี้การปิดอยู่ใช่ไหม เก่งมากนะ เก่งเก่งเก่งดีดีนะ
ประเทศไทย รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ
And midnight in my dream I see you I feel you Daddy told know you go on.
คิดถึงพี่ภูมิจังเลย เดินไปหาพี่ภูมิดีกว่า
อ่าแล้วนี่ก็เป็นคลิปรีวิวนกแก้วพูดได้ของพี่ภูมินะคะ เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ติดตามช่องพี่ภูมิไปนานๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่และพี่ภูมิด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายอ่ะนกแก้วบ๊ายบายหน่อยลูก นกแก้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย พี่ภูมิบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย